นะครับคลิปนี้รีวิวขายนะครับรอกมือสองญี่ปุ่นนะครับ เป็นรอก Daiwa นะครับรอกวินเทจรอกรุ่นเก่าอะไรประมาณนี้นะครับของ Daiwa นะครับ ตัวนี้เป็นทีม Daiwa นะครับทีม Daiwa S นะครับ รหัส105นะครับตัวนี้รอบต่ำนะครับรอบ5นะครับ ดูตรงไหนดูตรงไหนนี่ดูตรงนี้นะครับรอบ5นะครับ 5.1 5.1 ต่อ 1นะครับ ก็ เหมาะกับ ใช้งานกอช้าๆอะไรพวกนี้นะครับกอ กระพงปลากายเดินหนอนปลาช่อนเท็กซัส อะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมาะนะครับ เดิมๆนะครับรอกเดิมๆ spool เดิมลูกปืนเดิมแขนเดิม knob เดิม knob มีแตกร้าวนะครับ knob มีแตกร้าวนะครับเพราะว่า อายุนะครับตามอายุนะครับแต่ก็ใช้งานได้นะครับยังหมุนไม่เหนียวยังหมุนได้นะครับนี่ไม่เหนียวนะครับไม่เหนียวแตกร้าวเฉยๆนะครับ เรียกว่าแตกร้าวเฉยๆนะ ก็แตกร้าวนั่นแหละนะครับนี่ นะครับ ไม่เหนียวนะครับก็ยังจับใช้งานได้แหละนะฮะ หนอบก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับสามารถเปลี่ยนได้ คลิกเสียงไม่มีนะครับปรับเบรกเงียบๆนะครับ พวกนี้เงียบๆหมดเลยนะครับไม่มีคลิกเสียงนะครับ เบรกหนักเบรกแน่นนะครับน้ำหนักเบรกกำลังเบรกนะครับ spool เป็นทรง V นะครับ spool เป็นทรง V slope ลงอย่างนี้นะครับ ทรง V นะครับ ขึ้นสายมาขึ้น N มานี่มันอาจจะดูไม่รู้เรื่อง มาดูร่องรอยเลยนะครับตัวนี้ราคา 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทเฟืองเป็นทองเหลืองแข็งแรงมาก สภาพรอกนะครับก็ยังถือว่าอย่างนี้ก็ถือว่าดีสวยนะครับ มาจากญี่ปุ่นก็อย่างนี้เลยนะครับนี่ดูจระบีดูอะไรแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าสะอาดนะแบบนี้ถือว่าสะอาดนะ อ่ะ เนี่ยนะครับ รอยมีตรงไหนผมจะบอกเลยอ่ะ ให้ดูเองอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นี่ตรงนี้นะ เฟรมกลางนะครับ แถวนี้ก็เป็นรอยขีดข่วน มันจะเป็นตรงเนี้ยสัดส่วนมากนะครับไอ้รอกรุ่นนี้นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับแล้วก็มีหนอบนะครับที่เป็นตำหนินะที่มันแตกเนี่ยนะฮะ รอยขีดข่วนตรงนี้นะครับ ชุดตัวหนอนชุดเขาควายชุดอะไรพวกนี้ยังสวยนะครับเนี่ยนะครับ ยังทำงานได้ดีนะครับไม่ติดขัดอะไร รอบต่ำ ลูกปืนดีนะครับลูกปืนติดรอกมาเป็นลูกปืนดีนะครับลูกปืนแท้นะครับ ยังลื่น ยังเงียบยังลื่นแล้วก็เงียบด้วยนะครับ ลื่นเงียบนะครับ เป็นถ้วยนะครับระบบแม่เหล็กนะครับตัวนี้ นี่ ลูกปืนแท้นะครับ เนี่ยสภาพญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับไม่เคยใช้งานในไทยแน่นอนนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทย มีใครหาไว้ใช้ไหมแข็งแรงนะครับทนทานนะครับรุ่นนี้นะครับ ขึ้นชื่อเลยนะครับเฟืองทองเหลืองน้ำหนักเบรกก็ดีนะครับ เอาไปกอปลากายนี่เหมาะเลยนะครับใส่ปลายางนะครับกอปลากายนะครับ เหมาะเลยแหละนะครับเหมาะเลย หรือจะเดินหนอนตีปลาช่อนก็ได้นะครับกบยางนะครับ เดินช้าๆนะครับตัวนี้เหมาะเลย เดี๋ยวกดให้ดูหน่อยเนี่ยความลื่น ก็ลื่นปกติแหละนะครับเช็คมาแล้วนะครับก็ราคา 1,800 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับตัวนี้ผลิตญี่ปุ่นนะครับ รอกรุ่นเก่าหมุนขวานะครับรอบต่ำนะครับ 1,800 บาทนะครับมือสองญี่ปุ่น